ค่ะ มีคนเคยขออยากให้พี่ทำวิดีโอเรื่องแนะนำขนมที่ญี่ปุ่นว่ามาญี่ปุ่นซื้อขนมอะไรดีบ้าง ก็อย่างแรกเลยนะ คิดแค่ชาเขียวแต่เขียนว่าโซเอาเห็นไหม และอันนี้เป็นสีชมพู 298 เยนก็ตกเงินไทยประมาณ
เฮ้ยน่ากินนะ
ห่อหนึ่งประมาณ 90 บาท รสชาติมันจะแบบเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็มีเปรี้ยวๆนิดนึงคืออารมณ์กินป๊อกกี้รสสตรอเบอรี่อะค่ะ แล้วก็ ขนมที่น่าซื้อ ขนมพวกนี้สามารถหาซื้อได้ตามข้างนอก หรือว่ามันจะราคาสูงหน่อยถ้าเข้ามาในซูเปอร์มาร์เก็ตอะ พวกห้างสินค้าต่างๆ มันก็จะราคาต่ำหน่อย ตัวนี้พี่ชอบมากเลย Melty Kiss เนี่ย อร่อยมาก อันนี้เป็นขนมหนึ่งขนมในดวงใจนะที่ชอบกิน แต่ว่าไม่ได้ดังมากที่เมืองไทย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่รีวิวให้ คนไทยจะได้มาซื้อตามเนี่ย อันนี้พี่ชอบมากรสนี้ แล้วก็ จะมีป๊อกกี้ที่ดังนะคะ ก็จะมีป๊อกกี้รสช็อกโกแลต ตัวนี้ แล้วก็มีป๊อกกี้รสชาเขียวตัวนี้ นะคะแล้วก็จะมีป๊อกกี้ตัวนี้ เป็นอัลมอนด์ช็อกโกแลต ขายยกแพ็คเลย แล้วก็มีตัวนี้ที่ดังค่อนข้างที่จะมาก อยู่ อันนี้ก็เป็นขนมมากมายก่ายกองอยากซื้ออะไรซื้อไปเลย แต่ว่าถ้าเอาที่มีชื่อเสียงของญี่ปุ่นก็จะมีป๊อกกี้ตัวนี้ หมดเกลี้ยงชั้น กล่องละ 278 เยนค่ะ ถ้าใครไปเกาหลีก็มีเหมือนกันของเกาหลีเป็นยี่ห้อลอตเต้นะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็น ตัวคลัชมันจะเป็นชาเขียวอะค่ะ โอเคค่ะ ก็ทำให้แล้วนะคะ ตามคำขอสำหรับว่ามาญี่ปุ่นซื้อขนมอะไรดีบ้าง ก็แนะนำที่ซื้อนะคะ ซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตตามนี้เลยค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันค่ะ